กระทรวงพาณิชย์ผนึกกำลังครั้งสำคัญกับกระทรวงอุตสาหกรรมโดย SME D Bank และกระทรวง DE โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ depa ผลักดัน SME นำเทคโนโลยีมาใช้งานจริง พร้อมร่วมกันประกาศความร่วมมือเพื่อยกระดับธุรกิจการค้าด้วยดิจิทัล ในงาน SME D-Day Digital Boost ร่วมสร้าง SME ไทยพร้อมแข่งขันในโลกแห่ง AI และเทคโนโลยี เพื่อพลิกฟื้นและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดและทันโลกครับ
ถามถึงความร่วมมือของทั้ง 3 กระทรวงหน่อยครับว่าแต่ละกระทรวงจะกลายเป็นกลไกในการที่ช่วยพัฒนายกระดับ SME ได้อย่างไรบ้าง
อ๋อแน่นอนครับ เพราะว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ เป็นความร่วมมือของ 3 กระทรวงหลักนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ก็ดูในเรื่องของการจดทะเบียน ในเรื่องของธรรมาภิบาลต่างๆของ SME ถือว่าเป็นก้าวแรกนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ SME Bank เนี่ยเราก็มีในเรื่องของสินเชื่อ ดอกเบี้ย 3% ต่อปี ตรงเนี้ยก็ไปช่วย SME นะครับ แล้วก็จะเป็นการยกระดับนะครับฝึกทักษะให้กับผู้ประกอบการด้วยนะครับ ส่วนสุดท้าย depa เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของดิจิทัล AI ต่างๆ ในการช่วย ส่งเสริมนะครับ SME นะครับให้สามารถใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับในการที่จะเดินหน้าธุรกิจของท่านได้ ซึ่งผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้เป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่า ต้องยอมรับนะครับว่า SME เนี่ยเป็นหัวใจหลักนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ วันนี้เนี่ยเราได้รับผลกระทบในเรื่องของสงครามการค้า ในเรื่องของภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย SME จะเป็นตัวกระตุ้นนะครับ และก็ช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศนะครับสำคัญที่สุดผมคิดว่าการยกระดับ SME เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่ 3 หน่วยงานหลักได้มาช่วยกันในวันนี้นะครับ และก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับ
เสียงสะท้อนของ SME อะค่ะ เรื่องเข้าถึงแหล่งเงินทุนอย่างเงี้ยเรามีนโยบาย
ก็เมื่อกี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับ วันแรกที่ผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย ได้ย้ำกับทางผู้บริหารของ SME แล้วนะครับว่าวันนี้มันเป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อน SME เดือดร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นกลไกสำคัญเนี่ยในเรื่องของเงื่อนไขการเข้าถึงแหล่งทุนต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีการยืดหยุ่น มันจะต้องมีการปรับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนหรือ SME เนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราไปปรับจนแบงก์อยู่ไม่ได้ไม่ใช่นะฮะแต่มันต้องมีการยืดหยุ่นปรับลดเงื่อนไขต่างๆ เพื่อให้เขามีลมหายใจต่อไปนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านเคร่งครัดเหมือนเดิมนะ มันไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้เนี่ย SME ก็ล้มหายตายจากไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมให้นโยบายที่สำคัญแล้ว แล้วผมบอกต้องทำทันทีนะ ไม่ใช่พูดวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไม่ทำนะ ผมย้ำเสมอนะครับว่า ต้องช่วย SME นะครับครับ
เห็นทางแบงก์ชาติเองเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการใช้ตัวกองทุน FIDF เอามาช่วยในการค้ำประกัน ตัว SME ด้วยแล้วนะครับมันจะมีส่วนในการช่วย
คือวันนี้ ผมบอกว่าในระยะเวลา1 เดือนเนี่ย ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้ามาบริหารงานเนี่ยจะเห็นได้ว่าท่านทำทันทีนะครับและก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นประโยชน์กับประเทศมากวันนี้เราทำโครงการคนละครึ่ง plus ทันที ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมพูดเรื่องคนละครึ่ง ในสมัยผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ไม่ได้มีใครคิดจะทำนะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นสปิริตของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่คนละครึ่งเนี่ยเป็นนโยบายของสมัยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่ง สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงๆนะฮะเพราะว่า รัฐบาลออกครึ่งหนึ่งประชาชนออกครึ่งหนึ่งเนี่ย มันกระตุ้นได้แน่แล้ววันนี้ก็เห็นผลนะครับรวมไปถึงการแก้ปัญหาชายแดนเนี่ยผมคิดว่าท่านนายกก็ทำให้เห็นแล้วเพราะฉะนั้นใน1 เดือนเนี่ยรัฐบาลก็เดินหน้าอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ผู้ว่าแบงค์ชาติคนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นคนที่ เราเองก็รู้จักคุ้นเคยกันมานานนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราสามารถทำงานร่วมกันได้และก็ท่านรองนายกเอกนิติก็สามารถประสานกับแบงค์ชาติได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเดินไปในทิศทางเดียวกันโดยเอาประชาชนเป็นหลักนะครับครับ
Quick Win ในยุคท่านนี้จะเห็น SME เปลี่ยนไปยังไงบ้างครับใน
ก็เห็นแล้วฮะเพราะผมทำตั้งแต่วันแรกนะคือวันนี้ในเรื่องของ SME Bank ก็เราก็ให้นโยบายตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วก็ ในเรื่องของกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ย มันเห็นตั้งแต่วันแรกไม่ถึงเดือนหรอกครับอย่างวันนี้ การบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยชุดเต็มเหนียวเนี่ยเราปิดบริษัทไปแล้วเนี่ยโรงงานเถื่อนเนี่ยไม่ต่ำกว่า15แห่งนะครับวันนี้เราเดินหน้าแล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยดีพร้อมก็เดินหน้าจัดฝึกอบรมสร้างรายได้สร้างอาชีพก็เดินหน้าไปแล้วอันนี้เห็นแล้วอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยว วันที่17เนี่ย จะมี Quick Big Win ของกระทรวงอุตสาหกรรมในเรื่องของอุตสาหกรรมในอนาคตในเรื่อง EV ในเรื่องแบตเตอรี่เซมิคอนดักเตอร์ก็จะเข้าครม.เศรษฐกิจในวันที่17
เรามีการตั้งเป้าไหมครับว่าความร่วมมือของ3กระทรวงครั้งนี้จะช่วย SME ที่สามารถที่จะ ฟื้นขึ้นมาได้มากน้อยขนาดไหน
ผมว่าฟื้นได้เยอะนะครับเพราะว่า เหมือนที่ท่านที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านได้พูดนะครับว่ามันเป็นความร่วมมือวันนี้เราไม่ได้ทำวันนี้แล้วจบนะฮะมันจะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับและผมคิดว่า วันนี้เนี่ยทั้ง3กระทรวงเนี่ย สามารถที่จะร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะครับท่าน เรามีท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์เรามีรัฐมนตรีดีที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจในเรื่องของโลกดิจิทัลนะครับผมเองอาจจะเป็นคนที่อยู่ในยุคของ คนรุ่นเก่ารุ่นกลางแล้วก็ไปรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราสามารถทำงานด้วยกันได้ครับ